สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชม1คันนะครับสำหรับใครที่เน้นนะครับว่าหารถเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับ ราคาเปิดมา 58,000 บาทนะครับ Toyota ปี 1990 นะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดีสีสวยนะครับลองชมดูก่อนว่าจะสวยถูกใจนำไปใช้งานได้หรือไม่นะครับรถอยู่ที่กรุงเทพนะครับโทรสอบถามเจรจาราคากันดูได้เลยนะครับไปทดลองขับตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ท่านก็จะรู้ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนนะครับถ้าไปทดลองขับโอเคนะครับเน้นว่าต้องไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารนะครับสภาพนี้ถือว่าสวยนะครับคลาสสิกแนวนั้นเลยนะครับถ้าใครชอบรับรองถูกใจแน่นอนนะครับสีดีครับลองชมดูก่อนเลยนะครับสภาพเครื่องยนต์เป็นแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ลองดูก่อนนะครับว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับในราคาแบบนี้นะครับไปเจรจาต่อรองราคากันดูนะครับอาจจะต้องมีเก็บมีทำนิดหน่อยแต่ถือว่าทรงนี้สภาพนี้งามครับราคาแบบนี้เอาไปใช้งานเอาไปค้าขายต่อยอดได้ครับคุ้มแน่นอนขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับถ้าชอบหาอยู่นะครับ ลองไปชมดูนะครับขอบคุณครับ